นี่ เดี๋ยว นี่ อะไร
อยากจะให้ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลย ไม่อยากจะแยกออกจากกัน
พี่อย่าเยอะได้ไหมเนี่ยไปทำอะไรมาดูสิเนี่ยหน้ายังกับคนเมาเนี่ย
เมาที่ไหนล่ะ
ผัวพี่อ่ะไอ้ยัน
เมารักกันสิ
ไอ้ยันไอ้ยันเอาเมีย
อะไรนะ
ไอ้ยันเอาเมียเร็วเอาเมียเลยเร็วไม่ทันกูไม่ทันแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยทำอะไร
คนอย่างกูอะ
มึงทำอะไร
มึงก็เอาดิ
เอาอะไรของมึงเนี่ย
เอาเมียเลยล่ะ
ไม่ใช่เอาอย่างนั้น
เอาอะไรอะ
กูให้มึงเอาเมียมึงไปซ่อนตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
จะบ้าไง
อะไรอ่ะ
เมียกูอยู่กับกูไปซ่อนทำไมก็นี่บ้านกูอะ
มึงรีบเอาไปซ่อนเอา3ตัวนี้ไปซ่อนข้างหลังเลย
ซ่อนทำไม
ตอนนี้พระองค์ท่านอิสราเอลเสด็จมาที่บ้านเรา
เฮ้ย
โอ๊ย ทำยังไงดีอะพี่
เกิดเรื่องแล้ว
อุตส่าห์ พี่เคยบอกว่าอะไร เคยบอกว่าอุยสเลสเนี่ยทหารทุกคนห้ามมีเมีย
ไอ้
และตอนนี้อุยสเลสมาแล้ว
มีเมียไม่ได้เลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพี่
ไปซ่อนในห้องพักก่อน
บอกให้กูสองคนเป็นพ่อมึงก็ได้
เขาไม่น่าจะเชื่อ
กูสองคนเป็นพ่อมึง ทำไมอ่ะ
ถ้าสภาพพ่อแบบนี้กูน่าจะเอาไปปล่อยวัดแล้วล่ะ ไม่
ไอ้นาย
เฮ้ยมาแล้วไปเข้าแล้ว
ไปก่อนเถอะไปก่อน
ไป
แล้วทำไมมึงไม่ห้าม
กูบอกแล้วเขาไม่ฟังเขาบอกว่าถ้ามึงมีความลับกับกูเหรอ
มันก็อยู่ที่มึง หาแต่เรื่องแต่ราวไอ้นายมึงเนี่ย
เขาเรียกกูขึ้นเฝ้าเป็นการสวดพระองค์และหน้านิ้วคิ้วขมวดเขาพูดเลยนะ
พูดว่าอะไร
ตอนนี้ไออรวรรณอยู่ไหนด้วยความที่อยากมากูบอกไม่ใช่ไหนใครไออารยันน่ะอยู่ไหน้
โอ
กูบอกอยู่บ้านเขารีบพามา
ชื่อเก่ากูอรวรรณน่ะ
มึงชื่อเดียวกับวัดใกล้ๆตรงนี้เลยเหรอ
อัมพวัน
อ๋ออันนั้นคนละชื่อกันดีกว่า เดี๋ยวกูรอ
ไอ้นายเว้ย เปิดประตูไหม นี่มึงจะว่ายน้ำไปไหนเนี่ย
สารโขไม่ใช่สรุปท่าน
ไอ้นายอารยันอยู่ปะ
อะไร
ลูกมึงออกมานู่นแล้วน่ะ
ใครเล่า
เนี่ยลูกมึงเนี่ย
ไอ้หนู นั่งอะไรกันลูกเดี๋ยวพ่อหาตังค์ให้ แอบข้างล่างตรงนู้นก่อน นั่งนู้นนั่งนู้นไปนี่ลูก เออไปเลยเออนั่งนู้นนั่งลงนี่เลย
ทำไมลูกมึงผมดกจังวะ
ติดได้แม่มัน ไม่รู้ได้แม่หรือได้พ่อใหม่ไม่รู้
อารยันอยู่ไหม
อยู่พระเจ้าค่ะ
ใช่
พระองค์ท่านเสด็จมาก็บอกฉันว่ากลับเมืองก่อนดีกว่าไหมผู้บ้านไออาร์หรือวิญญาณยันอะไรเนี่ยมันลกโอ้ยมันไม่ได้เก็บ ก็พาเซ่จริงๆนะ
ไม่เป็นไรพากูเข้าไปกูเสด็จมาถึงนี่แล้วมึงจะไล่กูกลับได้ไงวะ
โอ้พระองค์ท่านอย่าไปเลยนะจริง
มึงยุ่งกัน
เอ๊ะพระองค์ท่านเนี่ยจริงต้องนะ มีสามบานสามบาน พระองค์ท่านไม่ดูตอนฉันเปิดล่ะ
กลับบ้าน
พี่เดี๋ยวกูจับปลดยศจะดีไหมนะมึงฮะ
กลับบ้านเหรอ
สามบานเป็นเจ้าไงเล่นลิเกไม่ดูเขาเปิดกี่บานกี่บาน แล้วก็ไม่ปิดประตูให้กูเลยเจ้า
รอมึงเข้าไง
พรเทพไม่มีซาวปิดประตูบอกไว้ก่อน อันนี้คือทำให้ดูว่ามันมีซาวนะไม่ได้เล่นแบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะ พูดให้ฟังเดี๋ยวจะมาแบบเอ๊ะไอ้คณะนี้อยู่ๆมีทำท่าเปิดประตูเอ๊ะปกติพรเทพออกมานะ
มีไหม
ตรงนี้มีใครมาไปดูซิไปดูที่หน้าบ้านมีใครมา ไม่มีพรเทพไม่มีเสียงนี้นะไม่มีไปดูได้เลยไม่มี
ระวังถอยหลังลื่นถอยหลังลื่น
ไม่มีเราก็ไม่มี
ไหนมึงบอกว่ารกไง
ก็ลบนี่ไงพระองค์ท่านดูสิ
รกตรงไหนเนี่ยบ้านดูจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่กูไม่อยากรู้แล้วเนี่ยว่ามึงเป็นคนเจ้าระเบียบขนาดนี้อารยัน
ก็หม่อมฉันเป็นคนแบบนี้แหละพระเจ้าค่ะพระองค์
ที่ข้าเสด็จมาที่นี่
พระเจ้าค่ะ
เอ็งรู้ไหม
ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
ชีวิตที่ผ่านมา
มึงรอเขาพูดกันสิ
ชีวิตของข้าอิสราเอล
เป็นยังไง
เหมือนกับดอกไม้ที่แห้งเฉา
โอ้โหอุปโลกต้องใส่ดูขงเบ้งมากกูว่าเจ้า
คิดอย่างเดียวว่าความสุขมันอยู่ที่ความรัก แต่ที่แท้จริงแล้วความสุขของข้าอิสราเอลก็ยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรประชาชนราษฎรอีกตั้งมากมาย
พระองค์
เราที่ข้าเสด็จมาที่นี่
ออกจากความทุกข์เถิดพระเจ้าค่ะ นกเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่ามันบินได้ไกลแค่ไหนถ้าหากว่ามันไม่กางปีกบินพระเจ้าค่ะ
อุ้ย โอ้โหไอ้นั่น
นี่ไง ข้าก็เลยคิดว่า
ไม่ธรรมดา
ข้าเดินทางมาที่นี่เพราะอยากจะมาหาเพื่อนรัก ที่เคยอยู่กินกันมาเมื่อสมัยตอนที่ยังฝึกฝีมือเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่สำนักท่านหลวงตา
ยามใดที่เราทุกข์ เราจงจำไว้เถิดว่า เรายังมีเพื่อน ยังมีพี่ยังมีน้อง เปรียบเหมือนดัง ถ้าเราชอบใคร เราก็หาเขามาดูดีกว่าพระเจ้าค่ะ
คำคมของมึงอะไรเนี่ย กูไม่ถือเพราะมึงเป็นตลกหลวงคอย
รอ
เรียกเสียงหัวเราะให้กูเสมอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมากระโดดอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยดูไอเด่นดูลูกมึงดิเด่น ใครเปิดประตูวะ
ลมแรง
พระองค์ท่านรีบกลับบ้านเถอะพระเจ้าค่ะสงสัยผีบ้านผีเรือนจะรบกวนแล้วพระเจ้าค่ะ
ทำไม
รีบเสด็จกลับเมืองอยู่ๆประตูเปิด
มึงมีน้ำจันไหมวะ
มีแต่น้ำอังคารพระเจ้าค่ะ
อะไรยัง
เฮ้ยอย่าไปตลกกับเจ้าเขาสิ
มีพระเจ้าค่ะพระองค์
น้ำจันแต่ว่ามันเป็นเหล้าเหลือนะพระองค์ท่านจะมาเสวยมันจะน่าเกลียดนะสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเหล้าเถื่อนนะพระเจ้าค่ะพระองค์
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไปเอามา
มันจะเป็นเหล้าเถื่อน
อยากจะย้อนวัยเมื่อตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นที่เราอยู่ที่วัดกัน
เดี๋ยว
ที่เรานั่งเสวยน้ำจันกัน
พระองค์นั่งรอตรงนี้หยิบให้
พระองค์จะได้พระเจ้าค่ะ
การให้
ก่อนที่ก็หม่อมฉัน จะเอาน้ำจันทร์มาให้เนี่ย ไอ้นายมันเมาแล้วไม่เหมือนชาวบ้านนะพระเจ้าค่ะ
ก็รู้อยู่เมื่อตอนสมัยที่เราเคยอยู่ด้วยกันรู้นิสัยมัน
ตรง
ที่เป็นแบบนี้กันแสดงว่า พวกเองไม่กล้าใช่ไหม
ใช่
ไม่กล้าที่จะ นั่งดื่มร่วมกัน
Black Label Regency หมดไม่มีเหลือเลย
เหลืออะไร
เหลือแต่น้ำดำตาเสือดาว น้ำดำตาเสือดาว พระองค์ท่านกินได้ไหมพระเจ้าค่ะ
นั่นมันยาแก้ไอ
เนี่ยก็นี่ไงเสือดาว
เสือดำเสือ
เสือดำ
ดำ เอางี้แล้วกันถ้าในเมื่อเองสองคนกลัวเพราะว่าข้าเป็นกษัตริย์
เอาอย่าง ใช่สิ
ข้าจะขอปลดยศณวินาทีนี้ก่อน เพื่อเราจะได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนนี้ นั่งกอดคอ
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
กงเล่ากัน
เมื่อก่อนองค์จอมกษัตริย์พระบิดาพระองค์อยู่เก้าของฉันยังเป็นเพื่อนพระองค์ได้แต่ตอนนี้พระองค์เป็นเจ้าแล้ว
ใช่มันไม่ได้
ก็นี่ไงก็ข้าสั่งอยู่นี่ไง
มันไม่ได้พระองค์ท่านมันไม่ได้ใครไปใครมาไม่เห็นโอ้โหมันเสื่อมเสียพระเกียรติ
ไม่ได้
ก็ข้าบอกให้เป็นแบบนี้แล้วมึงจะขัดทำไม
ไม่ได้พระองค์ท่านไม่ได้
กูบอกให้มึงเป็นเพื่อนกับกู
ไอสัตว์มึงพูดเองนะ มึงนั่งเลย คำเดียวเท่านั้นแหละกับกูอ่ะไม่บอกกูล่ะอย่างนี้เป็นกันเองตั้งแต่แรก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
นั่งเลย นั่งอย่าช้าอย่าช้านั่งดีๆอ่ะยังไม่กินเมาซะแล้ว
นี่เบาๆดีว่า
เย็นเฮ้ย
ขี้เล่นมันขี้เล่น
เพื่อนกัน
ตอนเด็กๆเลย
ต่อไปนี้เราไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราคือเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
จัดไป
ไอ้นาย
อะไร
อย่าบอกว่าอะไรอยู่ในห้องนะ
เฮ้ยอยู่เฉยๆชอบทำให้มีพิรุธมึงเนี่ยเอามา
เพื่อน เพื่อน
เพื่อนเปรียบเสมือนดวงดาวบนท้องฟ้า
แม่
แม้ไม่ได้เห็นตลอดเวลาแต่ท้องฟ้าก็มีดาว
นี่
คำพูดของอาจารย์สอนเอาไว้
เอานะ
เลย อ้วกไหม
ไม่ได้กินเป๊ปซี่มาก่อน
ดีเหรอวะเนี่ย
โอ้โห ร้อนเผาเลย เกินไปเกินไปเกินไป ทำดีๆมึงนะ เพื่อนกัน
เป็นเจ้าเป็นเจ้านะ
เพื่อนไว้เพื่อน บาทไหม
มันบาทมันบาทขอ
บาทเท่าไหร่
บาทละ20 ตังค์
แน่ พระองค์ท่านยังมีมุกมีอะไรพูดจาขวางหูอีนาตีถีบปากเลย เพื่อนกันนะ
สุดยอดเลยเฮ้ย อนุญาตหน่อยอะไรหน่อย
โอ้ เราฉันขอดูแลพระองค์กับไอ้นาย
เป็นไรเป็นไร โอ้ยนี่กี่ดีกรีวะเนี่ย86 ดีกรีเลยวะเนี่ย
ไม่มีมะขามเปียกเหรอเจ๋วเลย
ยังมาต้มยำกินได้ไงล่ะมาต้มยำกินได้ไง
ไม่ต้องกินกับเหล้าเหล้าต้มกินกัน ไม่รู้อะ ไอ้ยันเพื่อนรัก เอออีเบ มึงอยู่เฉยๆไอ้นี่ก็จับได้ตรงมึงเนี่ยไอ้กูไม่พูดหรอกกูรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยพวกมึงสองคนรู้ไหมว่ากูเนี่ยนะ
โกงนะโกงนะ
ถ้าเกิดกูขาดมึงทั้งสองคนไปแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูเนี่ยจะอยู่ได้ยังไงจริงๆ
อยู่ไม่ได้ก็ตายไม่ได้ที่ไหน
กูคิดผิดมาตลอดเลยไอ้สาย
เอ๊ะ ทำไม
กูมัวแต่ไป ยึดติดกับเรื่องราวอะไรกูก็ไม่รู้
มีกับแอมเหรอครับเนี่ย
ใคร
แก
มึงเอามาเบื่อกูด้วยเลย
เออ
เอาไอ้ที่ไปไม่เปิด กูบอกแล้ว มึงไม่เปิดประตูก่อนจะชนเลยไอ้เวรเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเป็นเพื่อนมึงไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวคุณแช่ พระองค์ท่านไปนั่งอยู่ไหน เรื่องส่วนตัวอย่าเสือกไปนั่งเลย
เพื่อนรักกันกูจะไปกระเปิง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไม่เปิดประตูก่อนแล้ว
ก็เมื่อกี้เจ้าเปิดได้แล้ว
เปิดแล้วกูเปิดแล้ว
เปิดแค่อันเดียวมึงเปิด3 อันดิ
แล้วเมื่อเป็นเฮียไม่เปิด3 บาน
เฮ้ยดีดีดี
เออ
อย่าให้เรากินเรา
ขอบคุณเจ๊พร
เจ๊พรเป็นใครอ่ะ
เจ๊พรก็เป็นเมียผู้ลิเกแหละ
ไปไปไปลูกกำลัง
มึงนี่เมาและปากหมาจริงเลยนะไอ้นาย
เจ๊พรพรจ้าพรเอาปิดประตูใส่หน้ากูอีกไอ้โอ้ยเป็นไรไส้เจ้า
เฮ้ยไปเลย
เรียกใครนะ
ไม่เรียกปิดประตู กิน กินเต็มที่ขี้แต่มันกิน เมาเต็มที่ เอา
นี่มันตูด
มึงต่อยกูไหม
เฮ้ย อย่าให้เรากินเราดูวะไอ้มันชื่ออะไรมึงชื่ออะไรนะ
เรากินเหล้าแต่อย่าให้เรากินเหล้า
มึงชื่ออะไรเนี่ยมึงชื่ออะไร
อาดนาย
เฮ้ยอะไรนายเพื่อนกู
มีอะไรครับแค้นใจก็คุยกัน ไม่ใช่ไประบายไม่ใช่พอไปเนี่ยก็ไปพูดกับทหารเฮ้ยกูถามมึงจริงๆวะเวลาออกศึกออกรบเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรต้องออกคนสุดท้ายเลยเหรอ ไอ้ครูไปคลองหน้าเพื่อกูไปตายเนี่ยเหรอ
กูไม่ได้ไง
มึงไม่รักครูเหรอมึงรักกูไง
ไม่เข้าใจ
มึงไม่เข้าใจ
กูดีขนาดนี้ ที่กูไป
ก็ไม่ทิ้งมึงหรอก มึงคบมาตั้ง9 ปีก็แค่ไม่ได้แต่งงานแค่นั้นเอง
หนีกูไปอยู่ไอ้นอน
เออไม่คิดเลยมาก
กูรักก็บ้าแกไหนมึงก็ไม่รู้
ไม่สนใจนะว่าอยู่มา7 ปียังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมึงไม่สนใจ
ไหน
ชีวิตมึง
8 ปี
8 ปีนะพอองค์หญิง
8 ปีองค์หญิงอ่ะ
แล้วเคยเขาทำอะไรให้มั้ง
ทำอะไร
เพราะอย่างมึง ไม่สำนึกไงเพราะมีเมียมีอำนาจมึงเลยพวกครู มึงเคยนึกถึงจิตใจของกูบ้างเปล่าไอ้เหี้ยเนี่ยเอาเลือดหัวล้างบ้านใช่ไหม
ห้องน้ำเนี่ยปวดเยี่ยวอ่ะ
เยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยวได้ บ้านก็เยี่ยวตามสบาย
เฮ้ยห้องไหนวะ
ไม่
กูถามดูไหนห้องไหน กูถามเนี่ยห้องไหนเนี่ย
ห้อง
รถห้องน้ำพระเจ้าค่ะ
นู่นนี่ใกล้ๆอย่างใกล้ๆ
ห้องอะไรตรงเนี้ย ไม่ใช่ห้องน้ำมันเป็นห้องพระ
เฮ้ย
ห้องพระของไอ้ยัน
ห้องพระเหรอ
โอ้โหนี่ไม่รู้ไอ้ยันมีพระ
มึงรู้เปล่ากูเนี่ย เล่นพระ กูชอบมากเลยส่องพระเนี่ย
เล่นพระ เอากับมือก็ของฉันเลย
เล่นอะไร
โอ้ฉันก็เล่นพระเมื่อวานยืนเยี่ยวหน้าบ้านตกกระบาดร่วงเลย ไม่ชี้พระไม่ชี้6 โมงเช้า
โลกนี้กระบาลนะมึงอ่ะเฮ้ยไปห้องพระอะไรยันวะ
ไอ้ยันนี่มีพระ
ไม่มี
พระดีๆเลย ตั้งแต่สมัยเปิดกูกรุงศรีอยุธยา
เฮ้ย
บางระจันในแตกนี่พระไอ้ยันนี่เก็บไว้หมดเลยเนี่ย มีพระเหรียญรุ่นกูแตกเนี่ยไปดูไหมนะเอางี้ไม่เพื่อนอะไร ชอบองค์ไหนหยิบองค์นั้น
กูใจมากเฮ้ยเฮ้ยกูดูไปดู
มือมีน้ำใจ
ชอบ
ไอ้นายมึงเมาแล้วนะ มึงเมาแล้วมึงไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เมารู้เรื่องไหม เมาต้องกินขี้สิ ไม่เมาอยู่เฉย
เดี๋ยวตำรวจมาลากมึงไปนะเหมือนตอนหัวค่ำนะ
ตำรวจมาไม่ได้
ทำไม
เฮ้ยจ้างตำรวจมาเอาแต่คนนั้นไปเล่าสองกลม
เฮ้ย
หัว
นางกวักนี่ของมึงวันไหนวะ กลิ่นพุทธคุณลืมเลยกลิ่นสนิมลืมเลย กูชอบองค์นี้องค์นี้กูชอบ
เอาไอ้ยัน
อะไร
กูบอกให้มึงเอาไปคืนเขาไงมึงเอามาเดี๋ยวพวกพม่าเขามาตีหรอก
อะไรอ่ะ
ไอ้ห่านี่มันอนุสาวรีย์กะหรี่พม่าเนี่ย ทำไมเอามาไว้ในบ้านอัปมงคลแท้ๆมึง
เมื่อกี้กูเห็นอีกองค์หนึ่ง เข้าตากูว่า
ไม่ใช่องค์นี้สิ องค์นี้มันยังใหม่องค์เก่าเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย มึงไปเช่าชูชกมาจากวัดไหนวะ
พองอย่าขยับพองอย่าขยับ อย่าขยับอยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่ง
เหี้ยมึงสวดพระเหรอ
ๆ
จะลาแล้ว
กูนึกว่าเล่นสวิตเกมอยู่ๆพากูไปสวดเป็นพระเลย โอ้ไม่ใช่องค์นี้ มีอยู่
องค์นี้กูชอบสีมันแจ่
หน้าตัก9 นิ้วองค์นั้นแจ๋วเลย อุ้มองค์นั้นเลยนั่นให้เลย ถือว่าเราเพื่อนกัน เอาเลย
เนี่ย
ปล่อยเถอะนะคะ
นั่นแหละ
พี่อารยัน
นี่
เอา อีหนู มึงมาอยู่ในบ้านยังไงเนี่ยผู้ชายสามสี่คนอีหาเนี่ยโดนข่มขืนเหรอ
เอ้า
ไหน
อะไรเนี่ย
นี่
มานี่ ทำไมวะ
มองดูเรื่องนี้ออกไป
จะล้อเล่นนะจ๊ะ
หมอเลย
อารยัน
หัวหลุดจากป่า
ไอ้อารยัน
พระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครวะ
ผู้หญิงคนนี้ เขาคือน้องสาวของฉันเองพระเจ้าค่ะ
ฮะ น้องสาวของมึงเหรอ
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ทำไมกูไม่อยากรู้เลยวะ ว่ามึงก็มีน้องสาวของเขาด้วยให้อะไรกัน
ก็ พระองค์ไม่ได้ไถ่ไม่ได้ถามก็กระหม่อมฉันก็ ไม่ได้อยากจะบอกอะไรให้มันเป็นเรื่องที่ไปลบสมองพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
อ๋อเออเว้ยก็จริงกูไม่เคยถามมึงเลยนี่หว่า แล้ว น้องสาวมึงชื่ออะไรวะ
อุสาไหมคะ
อุสา
อัญชลีไหมคะ
กูไม่ได้ถามตัวอะไรเนี่ย
นั่งเฉย
อ้าวไอ้นี่พูดได้เลยเนี่ย
คนสิคะ
นั่งกระพริบตาไว้เขาจะได้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่
กูไม่แปลกใจเลยนะ ก็เพราะว่ามึงมันหล่อไงน้องสาวของมึงมันก็เลยสวยติดมึงใช่ไหมวะ
ใช่
เออกูรบกวนมึงแค่นี้แหละกูกลับแล้วดีกว่าวะ
เชิญเด็ดสิคะ
เชิญเสด็จเลยค่ะ
ลุงโชคดี เดินทางปลอดภัยให้ไปส่งไหม ให้เหมารถเหมาอะไรไปส่งเขาเดินไหวไหม กลับไปได้ก็ดี ปิดเลยล็อกประตูบ้าน มาเปิดเหล้ากูด้วยกูยังไม่ได้เปิด ล็อก ต้องนั่งเฝ้ากูถ้าแม่กลับมานี่
พี่อายัน ทำไมพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะ
ทำไมอุตสา
ไปบอกว่าน้องสาวถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมาเราจะทำยังไง
ถ้าบอกเป็นเมียก็ตายฆ่าเข้าตาย
ใช่
อะไรวะ
เฮ้ย
ใครมา
ใครมาอีกแล้ว
ใครมา ใครมาไปดูสิ อ้าว
โอ้พัง โอ้พัง
เอ๊ะ สงสัยจะมีรถมาชนหน้าบ้านเรา มึงจำทะเบียนได้ไหม
โอ้ไปนั่งขวางประตูเขาทำไมล่ะไอ้บันไล
มอเตอร์ไซค์ยกล้อนะเดี๋ยวเราชนข้ามหัวไปเลย
เฮ้ยกูลืม
กลับมาทำไมเพคะ
อย่างหนึ่ง วันนี้กูมีความสุขมาก
ดี
วันนี้กูมีความสุข กูจะขอสั่งให้ฐานกูทุกคน มีเมียได้
เฮ้ย ไอ้โย ขอ ใช้ขอเบิกตังค์เที่ยวเกาหลีเลยไม่ใช่ป่ะ
มีเมียแล้วมันจะเที่ยวทำไมล่ะ
ใจเย็นก่อน
ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตน
นี่เมียมีสองคนนี่
เฮ้ยไอ้อารยันเว้ย
พระเจ้าค่ะ
แล้วที่กูเดินกลับมาเนี่ยนะ
พระเจ้าค่ะ
กูมีเรื่องอยากจะถามมึงหน่อยว่ะ
ถามมาได้เลยพระเจ้าค่ะเรื่องเลยพระเจ้าค่ะ
มึง รักกูไหมวะ
รักสิพระเจ้าค่ะพระองค์
แล้วถ้าหากว่ากูขออะไรมึงสักอย่างนึงเนี่ยมึงให้กูได้ไหม
แม้แต่ชีวิตของฉันก็ให้ได้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย กูไม่เอาชีวิตมึงหรอกเพราะว่ามึงมันเป็นเพื่อนรักกู อารยัน ถ้าในเมื่อมึงพูดแบบนี้ อีก7 วัน กูจะจัดพิธีงานแต่งงานขึ้น เจ้าสาวของกูก็คืออุสา น้องสาวของมึง ขอบใจที่ยกให้กูเพื่อน
เฮ้ย มีงานใหญ่ไว้ของเรา
อะไรกัน
อุสาเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของอารยัน อารยันรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา สิ่งที่เขารักกำลังจะเสียไป มีด้วยความเป็นทหารใกล้ชิดกับกษัตริย์ผู้สูงศักดิ์
ผัวแล้ว
นี่เปรียบเสมือนผมเล่นแชร์ผมเล่นตั้งแต่ มือต้น เมื่อมองมน ดวงผมมันสวยหวังรอมือบวยหยิบดอกเบี้ย นี่แชร์ความรักแจ็คกี้ลองเล่น สุดที่รัก กลับมาเป็น คนเปีย
อารยันทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยเลยตามเลย พอรู้ว่าศักดินาตัวเองแค่ทหาร
เพื่อนชั่ว
พระเจ้าขออะไรก็ต้องให้
เฮ้ย โอเคงานนี้มีชัวร์ เจ้าเขาสั่งไว้อีก7 วัน
กูสิ
มึงอะ
เราแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยไปเข้ามาเลย
ไปยังไงวะ
พี่โอ อะไรยัง อุตส่าห์เอาแต่ร้องห่มร้องไห้วะ พูดด้วยก็ร้องไห้อย่างเดียวเลย เอางี้แล้วกัน ในฐานะที่เองนะ เป็นพี่ชายของอุสา ช่วยไปพูด ไปสอนความรักให้กับอุสาให้เปิดใจ ให้กับตัวข้าหน่อยได้ไหมเพื่อน ฮะ เฮ้ย ได้ไหม
ได้ได้พระเจ้า
อุสาคงจะไม่เคยผ่านผู้ชายหรือไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้มาก่อนฝากด้วยนะเพื่อนนะ
อิสราเอลให้อารยันและหวานล้อมอุสาเพื่อให้รักอิสราเอล ดูซิว่าอารยันจะทำไงครับ
จะทำอย่างนี้
สาม
พี่อะไรยัง
ทั้งสอง โผล่หากันในอ้อมกอด ในความรักของทั้งสอง
พาฉันออกจากที่นี่เถอะนะพี่นะ
เหมือนเทพพระเจ้า เอาทุกข์มาแจก หัวใจต้องแตก กระจาย น้ำตานองร้องไห้ เสมือนโทกาย มหัน
ร้องไห้ มันขาดใจเลย เสียงไห้ มันเลย น้ำตา
เป็นยังไงบ้าง
หัวใจ รันทด หมดค่า ต้องนั่งอุรา สถาน
ข้างใน ตลาด เขามีอะไร ช่วย รักษา ใจ ที่เจ็บ
พาฉันออกจากที่นี่เถอะนะพี่
มันปวดแสบ อักเสบ สุดที่ จะเย็บ ผสาน ต้องรักษาใจ ให้ไกลหมอ ต้องอยู่ยังทรมาน
อิสราเอลย้อนกลับมามองเห็นภาพทั้งสองนั้น มันผิดจากพี่จากน้องเขาจะรู้ได้ว่าทั้งสองนั้นเป็นอะไรกันดูซิว่าอิสราเอลทำไงต่อไป
พาฉันกลับบ้าน
พี่ตาจะกลับบ้านไม่ได้พี่ ตากลับ
องค์อิสเรศแอบมองไปที่ช่อง พระบัญชร เห็นอารยัน กับแม่งามงอน มันเป็นคู่นอน กันหรือนั้น
เจ้าอย่าขัดใจพระองค์เลยนะ
ถ้าเอาสา มานอนกาย
พี่ขอร้อง
เราคง
อะไรเนี่ย
ต้องอายเขาอาย
พี่องค์อย่าห่วงพี่ เจ้าต้องทำตามที่พระองค์ประสงค์เถิดน้อง
ทำไมพี่พูดแบบนี้
อะไรอย่าง กูขอถามมึงอีกทีหนึ่งสิ ว่าอุสา เป็นอะไรกับมึงวะ พระองค์พระเจ้าค่ะ
คำสั่งขององค์อิสราเอลนั้นต้องเด็ดขาด พระองค์เคยตรัสสั่งเอาไว้ว่า ทหารทุกคนห้ามมีเมีย พระองค์คงจะสงสัยใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ว่าอุตสาคนนี้เนี่ย คงจะเป็นเมียของหม่อมฉัน ตัดความสงสัยนี้ไปเถิด เพราะหาเป็นเช่นนั้นไม่ ต่อให้พระองค์ถามเก้าหม่อมฉันสักกี่ครั้ง เก้าหม่อมฉันก็ยังจะยืนยันคำเดิม ว่าอุตสาผู้นี้ คือน้องสาวของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
น้องสาวอย่างนั้นเหรอ เขาก็น้องสาว เจ้าเขาก็น้องสาวไอ้พัน พี่ไม่กล้าพูดความจริงใช่ไหม ถ้าพี่ไม่กล้าพูด ฉันอุตส่าห์จะเป็นคนพูดทุกอย่างเอง ขอเดชะพระองค์ท่าน ผมฉันอุตสาห์ ไม่ใช่น้องสาวพี่อาริยัน แต่ผมฉัน เป็นเมียพี่อาริยันเป็นค่ะ
และแล้วความจริงก็เปิดเผยอุษายอมรับว่าเป็นเมียอารยัน
โกหกกูตายมึง
ด้วยความอดทน
อย่านะพี่คะผมจะขอร้อง
พระองค์ฆ่าก็หม่อมฉันเลย องค์ฆ่าก็หม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ท้ากู
ข้าหม่อมฉันไม่ได้ท้า ข้าหม่อมฉันพูดความจริง เพียงแค่พระองค์ผิดหวังจากองค์อีราวดี ทำให้ทุกอย่างในเมืองนี้ต้องเกิดความโกลาหล ทหารทุกคนห้ามมีเมียทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันเดินได้ด้วยความรัก และถ้าข้าหม่อมฉันไม่มีความรัก ข้าหม่อมฉันก็เดินต่อไปไม่ได้ เธอก็หม่อมฉันจะตาย ก็หม่อมฉันก็ขอตายเพราะอุตสาหพระเจ้าค่ะ
พี่มัน
แล้วทำไมมึงต้องโกหกกู มึงโกหกกูทำไม ทั้งที่กูเป็นเพื่อนมึง กูจะคิดตัวว่า มึงเห็นกูไม่มีความหมายต่อชีวิตของมึง มึงเลยเลือกทำเช่นนี้ ก็ได้ ถ้าในเมื่อมึงไม่เห็นหัวกู กูจะไม่เห็นหัวมึงเหมือนกัน โทษตายกูจะเว้นแต่โทษเป็นกูจะไม่ให้ ทหาร
พระเจ้าค่ะ
จับตัวอารยัน ไปขังคุกไว้ตลอดชีวิต ไม่ ไม่เห็นเดือน ไม่เห็นตะวัน
อายัน
นำตัวมันไป
ความโกรธสั่งขังอายันตลอดชีวิต
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระองค์ท่าน
สั่งให้พาไปไง
มันผิดเรื่องอะไรอ่ะ
พี่อารยัน
เฮ้ยมึงไปทำอะไรผิดวะ ผิดเรื่องอะไรเนี่ย
อารยันต้องตกอยู่ในพิราบ
ไม่ พี่อารยัน
เจ้าสั่งเช่นไรก็ต้องทำเช่นนั้น
เอาสา เฮ้ยเมียมันอยู่นี่แน่
อุตสาห์เสียใจแต่ไม่รู้จะทำไง
ไอ้ยัน
การเปิดเผยตัวตนทำให้สามีสุดที่รักนั้นต้องติดคุกตลอดชีวิต ด้วยอำนาจของอิสราเอล
อยากได้นะใช่ไหม ถ้าอยากได้ จำใส่สมองเอาไว้นะ ได้ก็ได้แต่ตัว อย่าหวังเลย ว่าจะได้หัวใจไปด้วยจำเอาไว้
อุสา
ได้เพียงตัวไม่ได้หัวใจสร้างความโกรธให้อิสราเอล
ก็ได้ ปากดีนะใช่ไหม ปากดีนะ กูจัดให้